อันนี้คุณแม่นี่อ่า ดื่มกาแฟโสมของสุเรียนนี่มานานยังครับ
สิบปีแล้วค่ะบอกเลย
เนาะ
อืมเออ คนนี้เขารู้
นะ ไม่อยากจะขอสัมภาษณ์ว่าเอเนี่ยมันคุณสมบัติอะไรพวกเนี้ย อืม
ไม่ค่อยได้กินหรอกแฟนก็กินแฟนก็กินประจำมาซื้อก็กินกับเขาแต่ไม่ค่อยได้กิน
อ๋อ แล้ว อ๋อกินประจำไหมครับ
จ้ะ
อ๋อ ตัวนี้นะ
กินประจำยาสีฟันเขาก็ซื้อประจำอ่ะ
อืม
มันไม่ได้อยู่ด้วยกันไงเขาอยู่กับลูกเขาต่างหาก
อ๋อ
นี่ก็อยู่อยู่ในซอยนี่
ก็ ดื่มมานานแล้วเนาะอ๋อคุณแม่
โอ้ยกินเขากินตั้งแต่ สมัยอยู่ทุเรียนอยู่ไอ้สะพานควายน่ะ
อ๋อสามเสน ใช่ใช่
จ้ะ
ครับ
เขากินมาตลอด
เออตอนนี้คุณแม่อายุกี่ปีแล้วครับ
ห้าสิบแปด
ฮะ
ห้าสิบแปด
โอ้ห้าสิบแปดยังกับสามสิบแปดนะเนี่ย
อืมอย่าว่าว่า
อืม เอาจริงนะเนี่ยสตาร์ฟเลยใช่ไหมสตาร์ฟได้ใช่ไหม
อืม
อืม นี่นะ
ขอบคุณนะคะ
อ๋อคุณแม่กินกาแฟนี่เนาะ
จ้า
อ๋อนี่นะ
กินดี
นี่ห่อเล็กเนาะ
กินดีปวดขานี่กินเขาลงไปก็
เออได้ได้เซ อ๋อ
วันสองวันก็เดินสบายเลย
ปวด ปวดขาไมเกรนความดันหยุดเลยเนาะ
ใช่ใช่
อืมครับครับโอเคโอเคครับ
ครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับโอ้ตัวนี้นะ
ครับ
ยอด